อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะไป และฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย
และนักร้องเสียงจริงในรอบนี้คือนักร้องหมายเลขสี่ครับ ก่อนจะไปพบกับนักร้องในรอบแจ็คพอตนะครับเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะใช้สายตาจับผิดนักร้องกันมาเยอะแล้วอาจจะเริ่มเพลียๆนะฮะเรามาเติมความสดชื่นกันหน่อยดีกว่าครับแล้ววันนี้นะครับเจ้าของแบรนด์ ยู ซี ซี Tokyo Kappa นะครับมาเติมความสดชื่นให้กับพวกเราถึงเวทีกันเลยขอต้อนรับคุณไมค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องถามคุณไมค์ครับว่า tokyocuppa แตกต่างจากกาแฟทั่วไปยังไงครับ
ค่ะ กาแฟ tokyocuppa ขวดนี้นะคะ เรียกว่าเรา drip มาเพื่อให้ทุกคนได้พร้อมดื่มเลยค่ะ เพราะว่าเราสกัดมาจากเมล็ดกาแฟคั่วบด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราจะไม่ได้มีการแต่งสีแล้วก็แต่งกลิ่นเพิ่มเลย วิธีการ drip ที่เราเลือกอะค่ะ จะช่วยดึงรสชาติของกาแฟค่ะออกมาได้ดีเลย เรียกว่าทุกคนที่ได้ลองดื่ม tokyocuppa ค่ะ จะได้สัมผัสรสชาติของกาแฟแท้ๆในสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ฟังดูน่าดื่มมากเลยทีเดียวนะฮะมาถามกูรูของเราดีกว่านะครับ
ครับผม
ครับ
ชอบกาแฟรสชาติแบบไหนกันบ้างคุณคุณอ๋อง
ชอบรสชาติกลมกล่อม นมนมละมุนละมุนเหมาะกับใบหน้าแบบนี้ครับพี่เอ
อืม
ด้าชอบแบบเข้ม
ชอบเข้มๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองครับ
ต้องบอกเลยวันนี้มีทั้งสามรสชาติมาให้ทุกคนได้ลองชิมกันด้วยนะครับวันนี้เขาปรับสูตรมาใหม่ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Black รสชาติเข้มข้นสองเท่าหรือจะเป็น Black No Sugar นะครับแบบไม่มีน้ำตาลและแบบลาเต้นะครับกลมกล่อมรสละมุนวันนี้เอามาให้เติมความสดชื่นกับทุกคนเลยครับ
ข้างบนไม่เกี่ยว
ๆเออเอะอะนี่ลวนลามตลอดเลยนะอุ้ย
เออ ถูกต้องนะครับผมนี่
เฮ้ยกลมกล่อมฮะ
เออ
แม่ดูทุกคนดื่มแบบนี้แล้วอยากจะดื่มบ้างเหลือเกินฮะ ขวดนี้เลยนะครับ เอาละเติมความสดชื่นกันหน่อยนะครับ
อื้อฮือ
โอ้โหดื่มแล้วเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียว
จริง
ใช่ใช่ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากสดชื่นเหมือนพวกเรานะครับก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยซื้อหนึ่งขวดแถมฟรีอีกหนึ่งขวดเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะครับหรือเข้าไปกดติดตามดูโปรโมชั่นเด็ดๆได้ที่ Facebook ยู ซี ซี Thailand และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมายและ tokyocuppa ด้วยนะครับขอบคุณ
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ